โอ้ โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่อง
ช่องกูว่า
กู ว่าง I am free
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
งูฟองสบู
เย่้อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
มี
กระป๋อง
กระป๋อง
กระป๋องที่ตัดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค แล้วก็
ย่าง
เป็นยาง
หนังสติ๊กนะครับ
หนังสติ๊ก
แล้วก็น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
น้ำ
น้ำ
น้ำเปล่า น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่า
และก็ผ้า
แล้วก็ผ้าขนหนู
ช้อน
แล้วก็ช้อนเอาไว้คนนะครับ โอเค งั้นเราไปดูทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรก เราก็เอาผ้าใช่ไหมครับ เอาผ้าพันใช่ไหมครับ โอเค
ใช่
โอเค เริ่มเลยครับ โอเค
แล้วก็
ช่วยกันช่วยกันครับ ช่วยกัน โอเค แล้วก็เอาหนังยางพันใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค เอาช่วยกัน
แป๊บนึงนะคะ
อย่าใส่อากาศนะคะ
มันดีดมือนะ มันดีดมือนะคะ
โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อไป ต่อไปเอา
เอา น้ำยาล้างจานเทลงไปในน้
โอเค เทใส่ไปเลยครับ เทลงไป เทไปเลย เทเลย เทไปอีก เทไปอีก โอเค
แล้วก็ก้น
คนให้เข้ากันใช่ไหมครับ โอเค
ำเลย
แล้วก็คนเลย
อย่าคนให้น้ำ
ไม่ฉุดแล้วค่ะ
คิดว่าใส่น้ำยาไปอีกนะครับ จะดีมากเลยน้ำยาไปอีก
ใช่ค่ะเพราะว่าน้ำเยอะมากค่ะ
ใช่
น้ำเยอะ
โอเค
คนต่อค่ะ
คนโตไม่ร้อนเลยนะ
ไม่รอแล้ว โอเค เข้ากันดีแล้ว ทีนี้ก็ ทำยังไงครับ
เอาผ้าที่พันกระป๋องจุ่ม
เอาทีละคนนะครับ ทีละคน เอาใครก่อน ใครก่อน เอา เดี๋ยว เดี๋ยวอย่า อย่ารีบ อย่ารีบนะครับ อย่ารีบนะครับ เดี๋ยวพร้อมกันเลย โอเค
ต้องเยอะๆไหม
โอเค สาม สอง หนึ่ง โอ้ โอ้
เยอะเลย
เออเลย โอเค ของคนออก ของคนไม่ออกใช่ไหมครับ
แล้วก็จะมาเป่ากันนะ
โอเค โอ้ โอ้
ไว้ตุ๊กเป่า
โอเค งูฟองสบู่ใช่ไหมครับ โอเค
ใช่
งูฟองสบู่ เป่าให้ยาวๆหน่อยนะครับ ให้งูงูเป็นงูหน่อย ให้ยาวๆหน่อย เออ
ของหนูลูกงูไปแล้ว
เออ เอามาจุ่มอีกครับมาจุ่มอีกมาจุ่มอีกจุ่มมาจุ่มอีกโอเค
อ้าว my god เอาไปจะเอาไป
โอเค
เราก็จะมาเป่าอีกนะคะทุกคน
โอเคสามสองหนึ่ง โอ้เป่ายาวๆหน่อยเป่ายาวๆหน่อย โอ้เป็นงูเลยเป็นงูเลยโอ้ โอ้ โอเค โอเค
เยอะเลยทุกคน
โอเค งั้นการทดลองวันนี้สำเร็จใช่ไหมครับ
สำเร
ใช่
โอเค
็จ
สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
แชร์กด subscribe
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายดิบ๊ายบาย